คอคนขึงขัง คอคนขึงขัง
โอ้ย ไม่หมด
ฆอระฆังข้างฝา ฆอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า งองูใจกล้า จอจานใช้ดี จอจานใช้ดี
ท่องไปเรื่อย
ตีดัง ฉอฉิ่ง ตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ชอช้างวิ่งหนี แบกขน
ถอถุงแบก
ทอทหารอดทน
ทอทหารอดทน
ทน ธอธง
คนนิยม ธอธงคน
นิยม
เก่งมาก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกันวิทย์ รันครับ ชื่อเล่นว่าน้องภูผาครับ วันนี้ผมจะมาท่องก.ไก่ครับ ตัวเอ๋ย ก.ไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดหางเรา คอควายเข้านา ตอคนขึงขัง อระฆังข้างฝา ตองูใจกล้า ตอจานใช้ดี ตอฉิ่งตีดัง ตอช้างวิ่งหนี ตอโซ่ล่ามสี ตอฤๅษีคู่กัน ผู้หญิงสมทาน ดอดาสวมพัน ตอตักหุนหัน ฐอฐานเข้ารอง งองูหน้าขาว อูเฒ่าเดินย่อง ณอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกถุง ทอทหารอดทน ธอธงนิยม นอหนูฝักใฝ่ บอใบไม้คาดผม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฐอฝาทนทาน ฑอทานวางตั้ง ฟอฟันหาจัง เผากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่เล้า วอแหวนลงหา ยอเอียบเหงา ฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า อุกูลาค่าหายอ ออ่างเมืองรอง ดูดูฮูตาโก้ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ
ชื่อเด็กชายอะไรครับ
เด็กชายสิริพานุกาครับ
เด็กหญิงอะไรสีอะไรคะ
จ้า
สิตาชื่อน้อง
แพ
พี่กับน้อง
พี
หาท่องก.ไก่นะคะ เริ่ม
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเรา ขอควายเข้านา พอคนถึงขังพอละคังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ขอชิงตีดัง ช้างวิ่งหนี สอโซลามทีจะเธอกะเธอคู่กันยอหญิงโสภาดอชาดาสวมพันจอบาตักหุนหัน ขอฐานเข้ามาลองขอหีบใส่
ถอนนาง
ขอ นางโตหน้าขาวทอผู้เท่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ ทอเต่าหลังตุ้งทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอ
คนนิยม
หนูควักไขว่ รอใบไม้ทับถมพอปลาตากลมพอพึ่งทำรัง พอฝาทนทานพอพานวางตั้ง พอพันศาสตร์จันพอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ ลาว ขอแหวนลงยาสอสาราเงียบเหงาสอฤาษีหนวดเจ้าสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้า รอจุฬาท่าพยองออ่างเมืองนองฮอนกฮูกตาโต
ก.ไก่ข้าไข่อยู่ในเล้าข้าขวดของเราข้าควายเข้านาข้าคนขึงขังข้าค้างข้างฝาข้างูใจกล้าพอจานใช้ดีชอสิงตีดังอาจางวิ่งหนีชอโซ่ล่าผีจอเจอคู่กันยาหญิงเฉอหายยายาเสือพันยอจากขุนพันพระช้างคำจะบนทนแน่ค่ะจะพุทธเจอเรื่อง ยังเงินไม่ยอมจะเด็กจะไม่หมดจะเจ้ายังคือให้ถึงแบกก็พยาหารอดทนเขาทงทงไม่ยังเดินอยู่ขวบไขว่ปอใบไม้ครับผมปาปาตากลมพอพึ่งทำรังทาฝาทนทานอาหารวางพอฟ้าจะอาจช่างขาข้าเผากลางไว้ มามาคึกคักเอ๊ะมามาคึกคักจะยักเขี้ยวใหญ่ในเรือพายไปรอลิงไต่ดาวว่าแหวนโลกยาชัยชลาเงียบมาเตือนสีหนวดจะเสืออย่าขนองให้หนีใจมาจอจุฬาพระพยองพออ่างแมงเงาสุดพูกตาโต
เออโอเค
ขอไอ้ขอลงไก่กอไก่เขาไข่อยู่ในเล้าเขาขวดของเราเขาควายเข้านาเขาคนขึงขังทระคังก้างฝาเขางูใจกล้าทจานใช้ดีทสิ่งตีดังทช้างวิ่งหนีทโซ่ล่ามตีทากระเทยคู่กัน ทหญิงโสภาโยสดาสวมพันทปตักขนหันเข้าทางเข้ามาลองตะวันโทหน้าขาวตะวันเข้าเดินย่องทำเมนไม่มองทเด็กถ้าไม่มนตะเต่าหลังตุงทอถุงแบบขนทอทหารอดทน ทอทงคนไม่ยอมหน้าหนูปากฝ่ายบอใบไม้ทับถมปอปากากลมพอเพิ่มทำดังพอฝาถนทานพอไฟวางตั้งพอฟันสะอาดดังพอดำเผากาไว้พอมากคึกคักพยักเขี้ยวใหญ่ ลา ลาเรือพายไป ลาเลงไต่เราพระแหวนหลงยาสสลาเงียบเหงาพระสีหนวดยาวพระเสือดาวคะนองพระเหตุสายผ้าจุฬาเข้ามาหยองพระหางเมียงนองทอหูกตาโต
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเงินกระบ้าหมานค่ะ ชื่อ น้องบอกความ ก็เอ่ยก็ โอ้ไก่ชุน คอขวดของเราคอควายเข้านะคอคนขึงขังคอละหังข้างฝา ใจค่ะ จานใช้ดีโชสิ่งดีทั้งโชช้างวิ่ง สอโซ่ล่ามทีชะไก่ กันยอน พานุชดาสวมบันอบัตมุนหันโทฐานพระมาละตนางบรรทูหน้าค่ะเอาบุเท่าเดินย่องนอนนี้ไม่มองโรดิ ตูทอง หุนทรหารอุดทนโต ตรงนอนุหอกหอยบอใบไม้ทับถมปอปาตากปอพึ่งทำละปอฝ่าทนทานพอพามวังหน้าปอฟันสะอาด พอสำเภากลาง มอง มองคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไป
อิงไตเราวอแม่ลุงสสลาเงียหมาสบฤษีหนวดสอเสือดานหอหีไปพระนจุลาภาพยออ่างเงฮอนฮูกตา A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z Now No A B C เนชามจูซิงมี